โอเคครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับเกม Ragnarok X Next Generation กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับก็อยู่กับตัว Blacksmith นะครับผมเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอ่าระบบสัตว์เลี้ยงนะครับที่เพิ่งเข้ามาอัปเดตกันเลยนะครับผม โอเค นี่นะครับระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็จะมีเจ้าตัว quest นี้ขึ้นมานะครับผมให้เรา ไปรับ quest กันก่อนนะครับ เพื่อที่มันจะสอนเราว่า จับสัตว์เลี้ยงยังไงนะครับผมไปวิ่งไปเลย มันก็จะอยู่แถวไหนเนี่ย อ่า นี่ไปรับ quest ที่ตัวนี้ก่อนนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ เราก็จะมารับ quest กันก่อนเลยนะครับผม ตอนไม่เคยก็ชีวิตสัตว์เลี้ยงมันก่อนเลยใช่ไหมโอเค ข้ามไป ปิ้ง โอเค มันก็จะให้เราซื้อ slingshot นะครับ ที่ร้านสัตว์เลี้ยง เราก็ซื้อมาเลยหนึ่งอัน ปึ้ง เรียบร้อย นายทำอะไรอีก อ่า ให้ไปหาครูฝึกสัตว์เลี้ยง ไปวิ่งไปที่ครูฝึกสัตว์เลี้ยง มันก็จะอยู่บริเวณ พอนเทล่าเซานะครับผม ตึงตึง โอเค เราก็ไปคุยกับตัวรับ quest นะครับ กดแตะข้ามไป ปั๊บลองเข้าไปรูปลูนาติกดูสิ ขอรูปหน่อย เจ้าตาย กดรับ quest ไปเรื่อยๆครับ ตึงตึงตึง อ่า มันให้เรากดไปที่ไลฟ์แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับ เราก็จะมาดูสัตว์เลี้ยงกันนะครับ มันก็จะมี status พวกนี้นะครับ บวกให้ตัวละครของเรานะครับผม อย่างนี้เราก็ดูก่อนเลยว่าเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวไหนเนี่ยที่ บวก status ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นตัว Blacksmith ผมเนี่ยต้องการค่า P pen นะครับผม อ่า P pen P bonus P attack นะครับ เดี๋ยวผมดูอันอื่นก่อน K S P D ไม่ใช้ อันนี้ใช้ H แต่เป็น M S P pen P damage bonus ก็จะเป็นเจ้าตัว Baby Desert Wolf นะครับ ที่ผม น่าสนใจสำหรับเจ้าตัว Blacksmith ตัวนี้นะครับผม โอเค กดรับไป ตึง อ่า แต่สัตว์เลี้ยงตัวแรกนะครับ มันจะมี Hornet มี Lunatic แล้วก็มี Poring นะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น Poring ก่อนละกัน ไปทำ quest ต่อครับ มันก็จะค่อยๆสอนเรานะครับว่า วิธีจับสัตว์นะครับก็ง่ายๆครับ เพียงแค่เรา สวมใส่หนังกระติกกันนะครับ ใส่ หนังกระติกไป สวมใส่ปึ้งมาเป็นอาวุธนะครับ แล้วเราก็ทำการนะครับใส่ คล้ายๆลูกธนูนะครับผมใส่เข้าไป ซึ่งแต่ละลูกเนี่ยมันก็จะมี ความรุนแรงเนี่ยเนี่ยมันจะทำ damage ต่อครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของ Max เอช พี สูงสุดนะครับ แต่ครั้งละไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะไปจับสัตว์ที่ อ่า เอช พี เยอะๆนะครับ อย่างเลเวลเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้อันอื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สีแดงเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สีนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมลองกดใช้ แล้วก็กดยิงนะครับ มาสิ โอเค ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง เราต้องเอา skill ตัวนี้นะครับ เป็น skill สำหรับสัตว์จับสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาลงมาก่อน เมื่อเราโจมตีเจ้าตัว monster ที่เราต้องการจะจับนะครับผม เราจะพยายามตีให้มันเป็นหลอดสีดำนะครับผม เพื่อที่เพิ่มโอกาสจับนะครับ ยิ่ง เอช พี ของ monster ลดน้อยลงเท่าไหร่ เราก็จะมีโอกาสจับติดมากเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็กดจับครับ ตึ้ม นี่นะครับ การที่เราจะจับติดนะครับ เราจะต้องมีรูปตัว อ่า เขาเรียกอะไร ตัวของที่เราใช้จับนะครับ อยู่ใน slot machine นะครับผม เราถึงจะจับติดอย่างน้อยหนึ่งอันนะครับ โอเค จับอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้อะ ติดไหมเนี่ย เราต้องได้ลูกแอปเปิลนะครับผม เราถึงจะจับเจ้าตัวโปลิงตัวนี้ติดนะครับ อ๋อ เน็ต lag เน็ต lag ไม่เอา ตึ๊บ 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 อ๋อ จับมัน จับเป็นโปเกมอนเลยนะครับผม แอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียว ฮ่า ไม่มา เอาใหม่ ปึ๊บ จับมัน มาทีเถอะ มาทีเถอะ เรียบร้อยนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้แล้วเรียบร้อย นี่นะครับ เราก็จะได้เจ้าตัวโปลิงของเรามา ผมกดรับเลี้ยงไปก่อน โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมไปรับต่อ รับ quest ต่อ คราวนี้เนี่ย พอเราจับครบห้าครั้งเนี่ย มันก็จะมี quest ย่อยมาให้เราทำนะครับ เราก็จะได้ตัวเลือก ตัวเลือกของจับสัตว์นะครับผม เราก็จะมาดูกันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน เราก็สามารถมาดูได้ที่นี่นะครับผม ที่ไลฟ์นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับว่ามันใช้อะไรในการจับนะครับผม เนี่ยผมสนใจเจ้าตัว อ่า Baby Desert นะครับ เพื่อมันจะใช้ Livestock Grow อะไรเนี่ยครับผม คราวนี้ผมก็กดใช้ไปเลย ซึ่งการจับแต่ละครั้งนะครับ มันจะใช้ทั้งหมด หก ชิ้นนะครับผม ดังนั้นของผมมี สิบแปด เนี่ย ก็จะจับได้ อ่า กี่ครั้งล่ะ หก สาม จับได้ สาม ครั้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพูดถึง status กันก่อนเลยแล้วกัน นี่นะครับ เจ้า status ของเจ้าโปลิงนะครับผม มันก็จะบอกว่าเราเนี่ยบวกอะไรบ้าง บวก P Pen บวก P Damage Bonus Max เอช พี อะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็ต่อมาเนี่ยมันจะมีการโต้ตอบนะครับ คือการเพิ่ม เพิ่มเลเวลของสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยการลูบเนี่ยมันจะสามารถลูบได้ สามสิบ ครั้งต่อวันนะครับ แต่การที่เรากดให้อาหารหรือว่าลูบหัวมันเนี่ย มันก็จะมีค่าต่างๆที่ให้ต่างกันนะครับ อย่างลูบเนี่ยมันก็จะให้บวกแค่ ยี่สิบ นะครับผม แต่พวกส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นบวกร้อยบวกร้อยอะไรอย่างงี้นะครับผม เมื่อค่าความใกล้ชิดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดอัพให้ดูกันก่อนเลย เอาเป็นกดกดนี้ไปเลยแล้วกัน นี่นะครับ บวก ยี่สิบ แต่ หนึ่ง วันเนี่ยเราจะสามารถให้เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงของเรา หนึ่ง ตัวนะครับ ได้แค่ สิบ ครั้งนะครับผม เนี่ยเวลาเราความใกล้ชิดเพิ่มขึ้นเนี่ย เลเวลสองเนี่ยมันก็จะบวกค่า status ต่างๆนะครับให้เรา โอเค ผมลูบไปอีก อ่า เนี่ย มันก็จะได้ให้แค่ ให้ลูบได้แค่ สิบ ครั้งนะครับ ต่อ หนึ่ง วัน โอเค นี่ก็สำหรับอันนี้ละกัน แล้วก็เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ มันสามารถวิวัฒนาการได้นะครับ โดยเงื่อนไขเนี่ย เลเวลต้องถึง เลเวล ห้าสิบ นะครับ แล้วก็อัปเกรดเป็นกี่ดาว ห้า ดาวนะครับผม การอัปเกรดนี่อัพยังไงนะ ขอดูหน่อย นี่นะครับ การอัปเกรดเนี่ยเราก็จะสามารถต้องไปหาของพวกนี้นะครับ ซึ่งหาได้จากการกาชาปองหรือว่าตลาดนะครับผม เจ้าหินพวกนี้ แล้วก็นี้จากไหน กาชาปองกับตลาดเหมือนกัน นี่นะครับ เมื่อเราหาของมาครบนะครับ เมื่อเลเวลความสนิทถึงเลเวลสิบ เราก็จะสามารถปลดดาวได้นะครับผม มันก็จะเพิ่มพวก stat ต่างๆนะครับ มาในส่วนของ skill skill มันก็จะได้จาก item ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกาชาปองมาได้จากตู้พอนเทล่าเหมือนกันนะครับผม นี่เราก็กดดูได้เลยนะครับผม โอเค ต่อมาวิวัฒนาการไอตัวนี้ก็ซื้อจากร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนว่ามันแพงไหม ซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถวิวัฒนาการไปเป็นตัว Masterling ได้เลยนะครับ ที่มีความ rare มากกว่านะครับผม อ่า เจ้าตัว Masterling เนี่ยก็จะให้ stat อะไรเนี่ยต่างๆที่มากกว่านะครับ แต่กว่าจะพัฒนาได้เนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรครับ เดี๋ยวผมก็จะมาดูในส่วนของของที่ใช้พัฒนานะครับผม อ่า วิวัฒนาการ เจ้าตัวนี้นะครับ ผมลองกด get ไป ตึ้ม เนี่ยครับ ใช้ สี่พัน นะครับ สี่พัน diamond นะครับผม ก็กี่อันล่ะเมื่อกี้ สิบ อันก็ สี่แสน diamond นะครับ จิ๊บจิ๊บครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับในการอัพ แล้วก็อันนี้ อ่า อันนี้คืออะไร Beast Horn ส่วนของ Beast Horn เนี่ยผมขอดูอีกนิดนึง Beast Horn เนี่ยมันจะใช้เป็นพวกของ rare ที่ drop จากบอสนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองดูให้ มินิ เจ้าตัวบีทฮอนนี่นะครับ มันต้องใช้เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ นอกจากใช้ของทั้งสองอย่างแล้วเนี่ย มันยังมีพิเศษกว่านั้นคือโอกาสการติดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าจุกๆกันไปเลยครับสำหรับการพัฒนานะครับ เดี๋ยวผมจะไปจับเจ้าตัว อ่า Baby Desert Wolf กันก่อนนะครับผมเป็น monster ที่ผมต้องการใช้เลย ไป วิ่งไป โอเค เราก็จะมาถึงดงของ Desert Wolf กันแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมทำการจับมันก่อน โอ้ยมาเป็นแผงเลยอ่ะ อ่า เนี่ยครับ ยิงก็ลองยิงดูนะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่ตายเนี่ย เราก็ทำให้เลือดมันเหลือน้อยที่สุดนะครับผม อย่างเจ้าตัวปอลลิงเมื่อกี้มันตายนะครับ ยิงไป ผมจับมันก่อน ปึ้ม มาไหม มาเหอะ อ่า สามครั้งนะครับ ยังเหลือโอกาสอีกนิดหน่อยครับผม อีกสองครั้ง ถ้าจับไม่ได้ก็จำใจต้องใช้ปอลลิงนะครับผม มาเถอะ มาเถอะ อ่า แห้วกินนะครับ เสียใจนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตังค์มีเท่าไหร่อ่ะ ผมอยากลองลุ้นอีกสักครั้งจังเลยอ่ะ ผมขอลองหน่อยแล้วกัน มันจะไม่ได้เชียวหรือ โอเค ผมลองขอ ลุ้นอีกสักหน่อยแล้ว
What would you like to add to your pet?
กันเราจะไม่ได้เชียวหรือ
We have everything you need here.
แล้วก็ถือโอกาสดูราคาของเลยนะครับผม เจ้าตัวเพชรฟริสบีนะครับผม ก็เป็นตัวที่ให้อ่าให้ความสนิทนะครับ โอ้ มันขายเป็นซินนี่นะ ผมน่าจะมาซื้อนะครับ เสียดายนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็จะมีอาหารนะครับ เดี๋ยวผมลองเรียกก่อน ผมจะลองเรียกสัตว์ออกมาให้ดูนะครับ โดยการกดที่ตั้งค่าออกรบนะครับ ซึ่งสัตว์เนี่ยเราสามารถเลี้ยงพร้อมกันได้หกตัวเลยนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงทีละตัวนะครับ โอเค นี่นะครับ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วปั๊บ เรากดเรียกออกมา มันก็จะออกมา แต่จังหวะที่เราเรียกออกมาเนี่ย เจ้าตัว stamina ของสัตว์เลี้ยงนะครับ มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าเรียกอยู่ในเมืองเนี่ย มันจะไม่ลดลงนะครับ อันนี้ผมลองทดสอบไปละ โอเค พอสัตว์เลี้ยงเนี่ย ค่า stamina เนี่ยมันลดลงไปจนหมดนะครับ เราต้องให้อาหารมันนะครับ นี่ตรงนี้ โดยที่คุกกี้นะครับมันจะบวก สิบแปด นะครับ หรือว่าเพสเมาส์มันจะบวก สามสิบหก เพชรเค้กก็จะบวก เจ็ดสิบสอง นะครับผม โดยที่ค่า stamina ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะมี เจ็ดร้อยยี่สิบ สามารถป้อนอาหารได้ สิบ ครั้งต่อวันนะครับผม แต่ค่า stamina เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ <coughs> โอเค มา เสร็จแล้ว เราก็มา ดู
What would you like to add to your pet? We have everything you need here.
เจ้าตัวเนี่ยนะครับ ก็จะมีขายเป็นเซนีเป็นเพชรปีกนะครับ หรือเพชรแดงนะครับผม แล้วก็มีขายเป็น diamond นะครับ ส่วนที่จับสัตว์นะครับ ที่นี่ก็จะมีขายนะครับ เป็นจับ lunatic จับปอลลิงนะครับ จับนี่อะไรอะจับ hornet อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะมีขายเนี่ยเป็นราคาของเพชรแดง ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ราคา แต่เดี๋ยวผมตัวหลักผมต้องไปหาจับเจ้าตัวโยโย่นะครับ สามหมื่นนะครับ ใช้หกอันเท่าไหร่อะแสนแปดเอ้ยไม่ใช่ดิ เออใช่แสนแปดดูดตังจริงครับ ระบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองเจ้าตัวนี้กันสักหน่อย สามพัน ใช้หกอันใช่ไหม ผมขอลุ้นอีกสักสิบสามครั้งแล้วกันอุ้ย ห้าหมื่นสี่ อ่ะ เอาสักหน่อย ถ้าไม่ได้ผมก็ต้อง ขออภัยจริงๆ
What would you like to add to your pet?
นะครับ
We have everything you need here.
เงิน เราค่อนข้างมีจำกัดครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้อัปเกรดของเลย โอเค ไป เอาอันอีกสักรอบครับ Baby Desert Wolf ผมต้องมาแล้วล่ะจังหวะเนี้ย ขอเนียนๆเลย ขอตัวเดียว ขอตัวเดียวเน้นๆ หนึ่ง สอง อ้าว ใครตี เดียว น้องหมาวิ่งมาตัวเดียวนะ มาสองตัว ตัวนี้ผมทุบทิ้งเลย โอเค มาต้องมาให้ผมแล้วล่ะ จังหวะนี้ ขอผมหน่อย กาชาสุดๆ เกมบ้าอะไรเนี่ย เหลืออีกสองครั้งครับ โอเค ได้แล้วนะครับ มา จังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะ เรียบร้อยครับ เออ กลับบ้านได้ เรียบร้อยนะครับผม Baby Desert Wolf ก็ตกมาเป็นของผมเรียบร้อยแล้ว มาที่สัตว์เลี้ยงกันก่อน นี่น่ารักจริงๆเลยอ่ะผมตั้งค่ามันออกรบก่อน เรียบร้อย น่ารักจังเลยเจ้าหมา ไปครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อรอบนี้ผมจะ เพิ่มความสนิทนะครับ ด้วยการซื้อเป็นเซนีนะครับผม
Do you like to add to your pet? We have everything you need here.
ผมก็จะ ซื้อเจ้าตัวนี้นะครับ สิบอัน โดนไปเท่าไหร่ สี่แสนห้านะครับผม โอเค เดี๋ยวค่อยหาคืนนะครับ มาที่สัตว์เลี้ยง ปึ๊บ ทำการ อันไหนน่ะ โต้ตอบ สิบอัน จัดไป เรียบร้อยครับผม เจ้าหมาผมเลเวลหกนะครับ ตอนนี้ก็จะบวก P damage bonus นะครับ สี่ร้อยสี่สิบแน่ H บวก ยี่สิบแปด นะครับ P pen ยี่สิบแปด แล้วก็ P dip อีก ห้าสิบเจ็ด นะครับผม ก็ประมาณนี้เลย โดยที่เรานะครับ จะเรียกหมาเรียกเพชรออกมาได้ทีละตัวเท่านั้นนะครับผม <laughs> สมใจผมละ ได้หมามาเรียบร้อยละ เจ้าหมาน้อยเดินตามมาเร็ว ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว ระบบนะครับ ระบบสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามากันนะครับผม ไหนมามองหน้าฉันหน่อยสิ เจ้านาย เนี่ยไงเจ้าหมาน้อยของผม น่ารักเป็นบ้า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิด ผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่าข้อมูลไม่ครบอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะครับที่คอมเมนต์นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปพัฒนาเรื่อยๆครับในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม